พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณโรเบิร์ต เจ บรูค นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ยืนหยัดเข้มแข็งในความเชื่อ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อ 7-8 คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล คุณโรเบิร์ต เจ บรูคเป็นพยานว่า
ผมและภรรยาเพิ่งเกษียณและย้ายไปอยู่ที่รัฐใหม่ หลังจากอาศัยอยู่รัฐเดิมเป็นเวลา 41 ปี เราไม่รู้จักใครเลย เป็นสิ่งท้าทายที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ สร้างบ้าน มีเพื่อน และมีชุมชนแห่งความเชื่อใหม่ ด้วยความเชื่อทำให้เราวางใจในแผนการของพระเจ้า เมื่อเราย้ายไป ผมตกหลุมรักต้นไม้เก่าแก่ที่งดงามในป่า ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเล ต้นโอ๊กและไม้เนื้อแข็งอื่นๆเหล่านี้ ถูกพัดและขึ้นรูปให้โค้งงอ โดยลมทะเลและฤดูกาลต่างๆของพายุที่รุนแรงและแดดที่แผดจ้า แต่มันก็แผ่กิ่งก้านออก เพื่อเป็นที่พักพิงสำหรับสัตว์ และพืชนับไม่ถ้วน และมันยังหยั่งรากลงไปในดินทราย เพื่อปกป้องชายฝั่ง เมื่อผมสงสัยถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ผมแค่เดินเข้าไปในป่า เข้าไปชื่นชมความแข็งแกร่ง และความทรหดของต้นไม้ แม้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรงโหดร้าย ผมและภรรยามุ่งมั่นที่จะขยายรากฐาน และเกิดผลในชุมชนใหม่ของเรา เราวางใจ แม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับพายุแห่งความผิดหวัง และสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง เราจะหยั่งรากลงในความรัก ความห่วงใยของพระเจ้าเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะขยายรากออกไป และวางใจในแผนการของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้เข้ามาใหม่ในชุมชนของฉัน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ขอบพระคุณสำหรับการเตือนถึงการทรงสถิตของพระองค์ ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์เสมอ ผู้เป็นพระผู้สร้าง และรักษาทุกสิ่งให้ดำรงอยู่ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ